นี่นะคะ การเพาะเชื้อแบบนี้ต้องรดน้ำวันละสองครั้งค่ะ
อืม
ถ้าเป็นสีดำเขาจะเรียกมันจะมันจะขึ้นช้านิดหน่อยนะคะ บางครั้งเขาจะรดน้ำไม่ค่อย เวลาฝนตกก็รดแค่ครั้งเดียวเฉพาะตอนเช้า ถ้าร้อนจัดก็สามครั้ง เช้าเที่ยงเย็น
อ่า
โครงการนี้มาดำเนินการในกิจกรรมของโรงเรียนเพื่อที่จะให้ดูแลนักเรียนที่ อยู่ในดูแลในเด็กในรายกรณีนะคะ เพราะเด็กในรายกรณีนี้นะคะเราได้รับการคัดเลือกและกลั่นกรองนะคะเด็กเด็กนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลห้าเพื่อที่จะให้เด็กของเรานั้นได้มีความ สุขในการที่เป็นอยู่นะคะตามนโยบายนะคะที่ การดูแลนั้นด้านสติปัญญาและก็ด้านการพัฒนาทุกๆด้าน
ป สี่ ค่ะ
ปสี่
ได้ไปเรียนรู้การเพาะเห็ดค่ะ ได้ทำเห็ดในโรงเรียน
เออเป็นไงสนุกไหม
สนุกค่ะ เวลาในการทำนี้ค่ะ สนุกมาก
นะครับทีนี้จากการคัดกรองเด็กทั้งหลายจากการลงไปเยี่ยมบ้านเนี่ยทำให้เรารู้ว่า ปัญหาเนี่ยหนึ่งก็คือการยากจนเป็นพิเศษนั่นอันดับหนึ่งซึ่งเมื่อเราวิเคราะห์แล้วครับปัญหายากจนนี่จะนำพาไปสู่ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นภายหลังได้ การให้ทุนเด็กเนี่ยมันก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียวที่ไม่ยั่งยืน <coughs> เลยคิดแก้ปัญหาว่าทำอย่างไรให้ทุนการศึกษาที่มีอยู่น้อยนิดเนี่ย เด็กสามารถใช้ได้ได้ยาวนานมากที่สุดก็เลยคิดโครงการสร้าง นางฟ้าตอห้า เกิดขึ้นมาแต่เรามองถึงปัญหาว่าทำอย่างไรให้ทุนทั้งหมดเนี่ยตกถึงเด็กอย่างแท้จริงและยั่งยืนก็เลยคิดทำโครงการอย่างที่เห็นในวันนี้ครับก็ขอขอบคุณ ทางสสคและก็ทางเทศบาลนครยะลาไว้อย่างสูงครับก็ขอขอบคุณมากครับ